ต๊ะดิ๊บ พี่ถามแล้วว่าร้องเพลงได้หรือเปล่า ต๊ะขอกล้องนี้หน่อยครับ ขอกล้องนี้นะครับ ขอกล้องนี้นะครับ
พี่เอาตอนนี้ดีกว่า
ต้องคุย
มาตั้งแต่วันแรก
ครับเอ่อสำหรับโจนะครับ jo boyscout เนี่ยจริงๆแล้วก็เรารู้จักกันมาโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่เป็นเด็กๆด้วยกันนะครับก็เห็นวงวงนี้เอ่อประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับตอนนั้นรู้สึกจะไปเอ่อไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันนะครับเป็น campus tour นะฮะแล้วก็เอ่อดูความเติบโตของเขามาพร้อมกับเราเราก็เราก็เริ่มโตมาด้วยนะครับกับวงบอยสเก๊าท์นะครับเรียกว่าโตกันตั้งแต่เด็กๆเลยอะนะ ก็ หลังจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็ นึกไม่ถึงนะครับว่าว่าจะ ล่ำลาจากกันเร็วเกินไปนะครับเพราะอายุกันยังน้อยกันอยู่ นะครับก็ยังไงก็เอ่อแสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวนะครับของคุณโจนะครับแล้วก็เอ่อทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็วันนี้ เพื่อนๆนะครับหลายๆคนก็มาร่วมเอ่อไว้อาลัยกับโจนะครับโจเป็นคนดีนะครับเป็นคนที่มีความสามารถนะไม่ว่าจะในเรื่องของการแสดงหรือว่าเรื่องของการร้องเพลง เอ่อในวันนี้ เขา เอ่อเรียกว่า กระทันหันไปอะนะฮะ ก็ก็คิดว่าเขาทำหน้าที่ที่เขารักนะครับบนเวทีของเขานะครับ
เรียกว่าตายในหน้าที่เลยนะพี่ใช่ครับ
ตายในหน้าที่ นะทำทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดครับ
ดีมากเลยครับ
ครับเอ่อสำหรับอย่างที่บอกนะครับก็คนเราบางทีมัน ชีวิตมันไม่แน่นอน นะครับก็ต้องอยู่ตั้งอยู่ที่ความไม่ประมาทนะครับเอ่อก็สำหรับวันนี้นะครับโจก็เรียกว่าน้องก็จากพวกเราไปนะครับ จากไปแล้วนะครับยังไงก็
ขึ้นสวรรค์แล้วพี่
ใช่ใช่ก็ขอให้เอ่อคนรุ่นหลังนะครับน้องๆก็เอ่อครอบครัวก็ต้องตั้งหน้าตั้งตานะครับ เอ่อทำดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่า คือไม่มีทีท่าว่า จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลยครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะเจอพี่โจตั้งแต่บ่ายสองนะฮะ ตั้งแต่มา sound check ตั้งแต่รอพี่ต๊ะมาจากต่างจังหวัดหลังจากถ่ายละครใช่ไหมฮะ ก็ไปนั่งกินกาแฟด้วยกันอยู่ แบบคุยเฮฮาคุยดังลั่นร้านกาแฟนะครับ เสียงดังกันแบบ
รู้สึกวันนั้นพี่ดูคลิปอยู่นี่น้องยังอยู่ด้วยนี่ใช่ไหมวันนั้นนะ
ครับใช่ครับผมอยู่ตลอด อยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มนะฮะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มจน จนส่งโรงพยาบาล จนปั๊มลายนิ้วมือส่งนิติเวช
ครับ
ใช่ครับ แต่ไม่มี คือง่ายๆไม่มีแบบ ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แล้วก็ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตก็สนุกสนานมากพี่โจเต็มที่มาก
อืมใช่
จนมาถึงช่วงประมาณสักเพลงที่สิบ สิบสาม สิบสี่ครับ ก่อนเพลงสุดท้ายครับพี่ทัศน์
ครับ
พี่โจก็เหมือนว่าแอบไปเดิน ไปยืนตรงหลังๆเวทีเช็ดเหงื่อคนเดียวแบบเริ่มซิดแล้ว เริ่มนั่นแล้ว แต่พอแกเช็ดเสร็จเหมือนแกก็ฮึดแล้วเดินเดินออกมานะพี่
อ๋อ
เดินมาร้องต่อเหมือนกับว่าแกแบบแฟนคลับเยอะพี่แกก็ทุ่มเทอะง่ายๆแกสุดๆเลยอะพี่โจอะ
แสดงว่าคือตอนนั้นช่วงนั้นอาจจะเหนื่อย
ใช่ผมว่าเริ่มแล้วอะพี่
อาจจะเหนื่อยแล้วก็ แล้วก็ไปนั่งพักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ อ่า ฮึดสู้นะครับขึ้นมาร้องเพลงสนุกสนานกันต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเหนื่อยแค่นั้น
ใช่ครับแล้วก็ประจวบกับแบบว่าอ่ามีน้องๆที่ เอฟ ซี ที่มาแบบว่าอยากจะขึ้นมาอ่าชื่นชอบพวกพี่ขอกอดหน่อยอะไรเงี้ยครับพี่แล้วแบบว่าอยู่ๆพี่โจก็ล้มไปทุกคนก็คิดว่าพี่โจเล่นมุกนึกว่าแบบเล่นมุกจะให้น้องเขาผายปอดอะไรเงี้ยพี่ต๊ะพี่ดิ๊บก็เหมือนว่าเฮ้ยโจโหเล่นเต็มที่เลยนะค่าตัวเรายังไม่ได้เลยนะแหมเล่นเต็มเลยนะ
อืม
ทุกคนคิดว่าเล่นหมดครับทุกคนคิดว่าเรื่องเล่นหมด
ซึ่ง ซึ่งคิดว่าไม่มีใครที่แบบว่าจะเหิด
ใช่ครับ
เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น เพราะว่าถ้า
ใช่ครับ
คือถ้าไม่สบายเนี่ย ก็คือ อ่า มาไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้แต่นี่เขาทำด้วย
ใช่ครับ ใช่
ส Spirit ของเขาจริง ๆ เลย
ใช่ครับจนแบบพี่ต๊ะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ได้เล่นแล้วพี่ต๊ะช็อกแล้วพี่ต๊ะเขาก็ช็อกแล้วก็รีบล้มไปช่วยพี่โจว่าพี่โจพอเกิดอาอาการชักกัดกรามพี่ต๊ะก็รีบเอานิ้วเอานิ้วมือตัวเองให้พี่โจกัดคือยอมเจ็บเลยครับบอกว่าช่วย
เสียดาย เสียดาย บางทีใน
ใช่
เอ่อ ช่วง เอ่อ วิ วินาทีนั้นเนี่ย อาจจะไม่มีใครที่
ใช่ครับพี่
ที่ที่จะ จะเป็นตรงนั้น
คือทุกคนพยายามพอพี่ต๊ะเขาก็กลัวว่าจะทำผิดหรือเปล่าแต่ก็คือมีคนที่ตะโกนมาบอกว่าเนี่ยคนนี้เขาเป็นหมอนะหรืออะไรเงี้ยบอกเขารู้เรื่องนะก็เลยเขาบอกว่าถ้าเกิดหายใจอยู่ห้ามผายปอดใช่ทุกคนก็อ้าวก็หยุดก็ไม่กล้า
อืม บางทีอาจจะจะ จะผิด ผิด
ใช่ครับ
ผิดหัวข้อไปสักนิดหนึ่ง
แต่ตอนนั้นทุกคนเชื่อว่าแบบทุกคนตกใจช็อกกันหมดว่าทำอะไรไม่ถูกอะพี่มือไม้สั่นกันหมดเลยครับจน
ก็เป็น เป็น เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว อ่า ใน ในระยะเวลานั้น ถ้าคนที่เป็นถูกต้อง หรือว่า อ่า ใน ใน ในส่วนของการช่วยเหลือมาทันเนี่ย ก็คิดว่าก็ ก็อาจจะ อ่า ไม่ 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 ไม่ไม่ไม่
เปอร์เซ็นต์บ้าง
แต่โอเคครับ ถึงแม้ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแล้วอะนะครับ
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าจะ จะ จะ ก็ ก็ต้องจากออกไปนะ สักวันพวกเราอาจจะต้อง ก็ต้อง ต้องร่ำลาจากกันไปอะนะ เพียงแต่ว่าจะใช้เวลา เวลานานหรือเร็วเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับ
แต่อย่างน้อยเหตุการณ์ของพี่โจนี้ก็ไหนๆพี่โจก็ได้จากเราไปแล้วก็อยากให้เป็นอันเนี้ยก็เป็นเหมือนเหมือนเหมือน case study ด้วยนะพี่เนาะแบบว่าให้ทุกคนแบบว่าศึกษาเกี่ยวกับวิธีเนี่ยกู้ชีพเบื้องต้นเนี่ยครับพี่ทัศน์
ครับ ครับ
อ่าเบื้องต้นนี้น่าจะที่คิดว่าก็คือตั้งแต่บนเวทีแล้วอะครับเพราะว่าเพราะว่าหยุดหัวใจชีพจรอะไรหยุดเต้นหมดแล้วอะครับตั้งแต่ตอนที่คุณหมอมาอ่าที่รถโรงพยาบาลลาดพร้าวมาก็พยายามทั้งออกซิเจนทั้งปั๊มหัวใจแต่คือคุณหมอที่โรงพยาบาลลาดพร้าวบอกว่าจริงๆหัวใจมันหยุดเต้นตั้งแต่บนเวทีแล้วอะครับคือไปถึงโรงพยาบาลนี่ก็ช็อตไฟฟ้าแล้วก็ปั๊มหัวใจตามแล้วก็ฉีดยาเข้าเข้าร่างกายด้วยก็แบบทำเต็มที่แล้วก็ดึงกลับมาไม่ได้ใช่ครับเพราะว่ากว่ารถพยาบาลจะมาเกินยี่สิบนาทีนะฮะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าการจะกู้ชีวิตต้องภายในสี่นาทีครับ ครับ
อ่ะแล้วเอ่ออย่างตอนนี้หมอวินิจอ่าวินิจฉัยออกมาหรือยังว่าเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคอะไร
ก็เหมือนแบบกล้ามเนื้อหัวใจแบบว่าล้มเหลวอะครับ แบบว่า หัวใจวายฉับพลันใช่ครับกล้ามเนื้อหัวใจแบบว่า ตายอะครับเหมือนแบบว่าวายฉับพลันแล้วก็ตรวจพบน้ำตาล เกินสามร้อยซึ่งคนปกติจะไม่เกินหนึ่งร้อยใช่ครับ
อ่ะ ห้าสี่สามสอง
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอขอฝากนะครับเอ่อให้เอ่อกับเอ่อน้องโจนะครับเป็นตัวอย่างกับใครหลายๆคนนะครับเอ่อการเอ่อพักผ่อนนะครับให้เพียงพอนะครับแล้วก็การดูแลตัวเองนะครับบางทีด้วยอาอายุบางทีมากขึ้นเนี่ยการออกกำลังกายการพักผ่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ขอฝากไว้ในเรื่องของการเอ่อเอ่อช่วยเหลือนะครับก็อย่างที่บอกอาจจะมีเอ่อเคสของโจเนี่ยก็เป็นเคสเอ่อที่เป็นตัวอย่างนะครับยังไงก็ขอฝากไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ